เดี๋ยวให้มือ test ไปลองดูก่อน อ่ะเดี๋ยวคุณอาลองดูครับผม เอฟ ซี ร้านนะครับ คันที่แล้วก็พลาด Civic ไปนะครับ วันนี้ก็เลยมาขอลอง Toyota Altis หนึ่งจุดแปด G Good ท็อปสุด Minor Change ม่านหลัง เอ บี เอส Airbag เบาะไฟฟ้า Air Digital กล้องหลัง วี เอส ซี โอ้โห นี่โปรโมชั่นหรืออะไรเนี่ยนะครับเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันครับว่าหลังจาก test ได้แล้ว เป็นอย่างไรบ้างนะครับผม มา PP Auto Car ต้องได้ลองรถครับผมครับพี่บอกว่าเมื่อยอากาศร้อนไปส่งหน่อยได้ไหม
ได้เดี๋ยวพี่จัดไปเลยครับผมซื้อรถ
มีปัญหาไหม
ไม่มีครับพี่ซื้อรถง่ายๆครับ
จัด
พี พี ต้องขายอยู่แล้วผม
โอ้โหลูกค้าเนี่ยมาจากบ้านแพ้วนะครับแหมบอกว่าอากาศมันร้อนครับไม่อยากขับก็เมื่อย เราทำไงดี
ทางเราก็มีบริการจัดส่งครับผม
โอ้โห มันต้องอย่างนี้นะครับผม
ปลอดภัยสบายใจหายห่วงครับผม
แน่นอนเนาะจริงๆขาดอยู่อย่างเดียว
อะไรครับพี่
ขาดใส่กล่องกับผูกโบ
อยู่มานั่งแกะกล่องนะครับพี่พี
ลงหน้าบ้านปุ๊บเปิดกล่องแกะโบนี่ใส่กล่องมาเลยดีกว่าอ่ะเดี๋ยวมาดูกันน้องเอ็กซ์
ครับ
พอวันนี้สบโอกาสก็เลยมาเห็นโตโยต้าอัลติสของเราเราชอบ
ครับผม
มาดูมาดูปุ๊บบอกน้องใส่ถุงเลย
รถหรือราดหน้าเนี่ยครับพี่พี
เรียบร้อยเลยนะครับ
ใส่ถุงมาอย่างเดียวเลยครับผม
พี่ก็บอกว่าทำยังไงดีครับเฟิร์นไม่อยากขับรถกลับมันร้อนด้วย
เมื่อยใช่ไหม
เมื่อยด้วย อากาศก็ไม่ค่อยดีทำไงดี
บ้านแถวก็ไม่ไกลผมหกสิบโลทางเราก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศครับพี่พี
โอ้โหใจดีสุดๆหนึ่งร้อยกิโลแรกเราส่งฟรีเลยนะครับไม่อยากขับไม่มีปัญหาครับ
ซื้อรถง่ายๆสไตล์พีพีต้องขาวพี่พี ถูกต้อง
พีพีจัดให้ครับน้อง
ขอให้บอกครับผม
เหมือนเดิมครับพี่ป๊อปสุดหล่อของเรานะครับผม ต้องการรถสไลด์นะครับนะครับ ยกรถสไลด์รถด่วน ยกรถไปไหน ยกไปไหนที่ไหนอย่างไร ต้องพี่ป๊อปรถยกของเรานะครับผม
ครับพี่พี
ใช้บริการได้เลยทั่วไทยครับผม สุดยอดจริงๆนะ เป็นไงบ้างน้องหลังคันนี้
โหสวยงามมากพี่รถสภาพดีมาก
สุดยอดนะ ขับเงียบกริบตัวท็อปด้วย เป็น เอฟ ซี เราด้วยนะครับ ดูแลให้ดุจญาติมิตร มิตรคู่บ้าน ธนาคารศรีนครไม่ใช่ไม่ใช่โอเคน้องหลังขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับตกลงเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณอายุเท่าไหร่นะแปดสิบเอ็ดโอ้โหแต่คราวหน้ามาซื้อคันใหม่อีกนะ บริการดีไหมที่นี่ ได้อยู่นะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ เดินทางปลอดภัยน้องเอ็กซ์ส่งคุณอาหน่อย โอ้โหแปดสิบเอ็ดแล้ว ยังแข็งแรงอยู่เลย มาจัดอันติสเราไป โอ้โห น่ารักมากๆ คันนี้นะครับ โอ้โห เราก็เห็นว่า เอฟ ซี ติดตามเรามานานนะครับ แล้วก็มาดูรถแล้วชอบใจนะครับ แล้วก็ไม่สะดวกขับกลับนะครับ
ครับ
ก็คุณอาแกก็มีอายุนิดนึงนะครับ เราก็จัดส่งเลยน้องเอ็กซ์
ครับพี่
ไม่มีปัญหานะครับ ตรงคอนเซปต์อยู่ที่หนึ่งร้อยกิโลแรกเราอยู่แล้วนะครับ
ถูกต้อง
และคันนี้ก็ยินดีส่งให้ด้วยนะครับ
ครับ
เอฟ ซี เราดูแลเราอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ติดตามเรามานานนะครับ โอ้โห ไม่ส่งให้ได้ยังไงอะครับผมน้องเอ็กซ์ขอบคุณมากๆเลย พี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห ลูกค้าน่ารักมากๆน้องเอ็กซ์
เขา
พูดตรงนะ อบอุ่น
ถูกต้องพี่
มันอบอุ่นชื่นมื่น เราขายรถตรงมาตรงไปนะครับ ทุกอย่างให้มันตรงตามที่คุยตามที่ตกลงไว้ เท่านั้นเองครับ ก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่มีบิดเบี้ยวผม
สบายๆเลยนะครับ โอเค ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ รถยนต์สวยๆนะครับ แล้วก็หารถเที่ยวสงกรานต์กันนะครับ แล้วก็ยังไม่รู้จะเลือกรถอะไรดีเนี่ยโทรปรึกษาได้นะครับ ไม่ใช่ว่าดูหน้าเพจอย่างเดียว
ครับผม
เราเรารับปรึกษาโอนรถนะครับ แล้วก็ประกันภัยภาษีพรบทุกอย่างเลยนะครับ เราก็ดูแลหมดนะครับมีอะไรฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี ไหม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผม หน้าเพจ Facebook ผมจะได้ไม่พลาดรถดีๆจากทางเราผม PP Auto Car ทู Channel ไว้พี
โอเคขอบคุณมากน้องเอกขอบคุณครับ
ครับผม